ผมได้รวบรวม ประโยชน์ของการไว้หญ้าที่โคนทุเรียน มาให้นะครับ วันนี้เกษตรแนวใหม่นะครับ การไว้หญ้าแล้วก็รักษาระบบนิเวศ ที่บริเวณโคนต้นทุเรียนนะครับ อาจจะเป็นประโยชน์มากกว่าโทษ เอ่อเหมือนที่เราเคยรับรู้กันตั้งแต่สมัยก่อนนะครับ เกษตรแนวเก่าที่ชอบ โคนต้องโล่นต้องเตียน ก็สังเกตง่ายๆดินมันจะหน้าดินมันจะแข็งละครับ ไม่ว่าจะ จากปุ๋ยหรือไม่จากปุ๋ยก็ตามนะครับ แค่โดนแดดหน้าดินก็แข็งเป็นดานแล้วนะครับ ไปกันเลยครับ ข้อหนึ่งนะครับ เป็นประโยชน์ที่ โดยตรงนะครับ เห็นได้เด่นชัดนะครับ ข้อหนึ่งก็คือ ป้องกันน้ำนะครับ ชะล้างหน้าดิน ที่มีปุ๋ยและสารอาหารนะครับ โดยเฉพาะทุเรียนนะครับ เป็นพืชราก ตะขาบรากหน้าดินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจากน้ำฝนนะครับ หรือว่าน้ำที่เราลด ต้นทุเรียนในตอนเช้านี่แหละครับ โดยเฉพาะทุเรียนนะครับ เวลาปลูกเราชอบยกโคกนะครับ ปุ๋ยและสารอาหารต่างๆ ก็จะไหลออกนะครับ การไว้หญ้าเนี่ยจะช่วย รักษาปุ๋ยที่หน้าดินได้นะครับ ไม่ให้ไหลออกหรือว่าโดนช้าล้างไปนะครับ ข้อสอง ประโยชน์ของ การไว้หญ้านะครับ ปกป้องรากพืชนะครับ จากสภาพอากาศนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมแนะนำมากนะครับสำหรับชาวทุเรียนมือใหม่ ชาวสวนทุเรียนมือใหม่นะครับ เหตุว่า เรายังไม่มีความชำนาญนะครับ ในการป้องกัน หน้าแล้ง หน้าฝน หน้าหนาว ต่างๆนะครับ เรายังไม่รู้ว่า เราต้องเคลียร์โคนต้นทุเรียนนะตอนไหนนะครับ เราเราต้องไว้ทุเรียนหน้าไหนนะครับ โดยเฉพาะหน้าแล้งกับหน้าหนาวนะครับ การไว้หญ้าหน้า ใต้โคนทุเรียน จะมีประโยชน์มากนะครับ เพื่อรักษาอุณหภูมินะครับ รักษาอุณหภูมิหน้าดินนะครับ ไม่ให้ ความหนาวเย็นหรือว่าแสงแดดนะครับ กระทบกับรากทุเรียนโดยตรงนะครับ จะเป็นผลต่อเนื่องจากข้อแรกนะครับ ที่ผมบอกว่าปุ๋ยเนี่ยชอบอยู่หน้าดิน แล้วก็ทุเรียนเนี่ยเป็นรากตะขาบที่อยู่หน้าดินนะครับ ฉะนั้นรากทุเรียนนี่ก็จะฟูๆอยู่ตรงนี้เลยครับ ตรงผิวดินนี่แหละครับ ตรงที่มีปุ๋ยเยอะๆนี่แหละครับ จากการทับ ทับถมของอินทรีย์วัตถุนี่แหละครับ ป้องกันรากจากความร้อนและความเย็นสภาพอากาศแปรปรวนได้นะครับหญ้า ข้อสามนะครับ ปกป้องสิ่งมีชีวิต ระบบนิเวศ หน้าดินนะครับ ใต้โคนต้นทุเรียนไม่ว่าจะเป็นไส้เดือน แล้วก็จุลินทรีย์ต่างๆนะครับ ที่อยู่ บริเวณโคนต้นทุเรียนนะครับ ปกป้องสิ่งเหล่านี้นะครับ จุลินทรีย์นี้ สำคัญมากนะครับในการ ดูแลรักษาทุเรียนให้แข็งแรงนะครับจุลินทรีย์มีประโยชน์หลายอย่างผมเคย ทำคลิปแล้วนะที่พูดละเอียดละเอียดก็ลองย้อนฟังกันดูนะครับ จุลินทรีย์จะช่วยในการย่อยสลายปุ๋ยนะครับแล้วก็ยังมีจุลินทรีย์ที่ป้องกันโรคด้วยนะครับซึ่งมาต่อเนื่อง กับข้อสี่นะครับ ข้อสี่เนี่ยลดการ ติดเชื้อรานะครับ แล้วก็ป้องกันโรคทุเรียนได้นะครับ หญ้าสามารถลดการติดเชื้อรา ของโคนทุเรียนได้นะครับเป็นผลต่อเนื่องจากข้อสามนะครับ ที่บอกว่าเมื่อเราไว้หญ้าในระบบนิเวศสัตว์ต่างๆสิ่งมีชีวิตจุลินทรีย์และไส้เดือนฝอยต่างๆเนี่ยไส้เดือนฝอยนี้จำเป็นนะครับ ในการ ตรึง ธาตุไนโตรเจนนะครับในอากาศในน้ำนะครับ ให้ลงมาที่รากทุเรียนได้นะครับปกติแล้วเนี่ย ไนโตรเจนในอากาศเนี่ยต้นทุเรียนไม่สามารถดึงมาใช้ได้โดยตรงนะครับต้องมีการตรึงของไส้เดือนนะครับ นอกจากไส้เดือนแล้วก็ยังมีจุลินทรีย์ดีๆนะครับที่ ป้องกันโรคมีจุลินทรีย์หลายสายพันธุ์นะครับไม่ใช่เฉพาะไตรโคเดอร์มานะครับมีอีกเป็นร้อยเป็นพันเลยครับที่จุลินทรีย์ดีๆนะครับ ที่ป้องกันโรคแล้วก็ยับยั้งโรคกินโรค เป็นอาหารหรือว่ามีขับสารป้องกันโรคนะครับช่วยต้นทุเรียนแล้วยังมีจุลินทรีย์ที่ แปะอยู่กับรากทุเรียนนะครับแล้วก็ตรึงธาตุอาหาร ให้กับทุเรียนโดยตรงนะครับ มีเยอะเลยผมแนะนำให้ไปดูเรื่องอผมทำเรื่องไตรโคเดอร์มานะครับแล้วก็จุลินทรีย์นะครับจุลินทรีย์คืออะไรมีเจ็ดชนิดนั่นแหละครับ จบไปข้อสี่แล้วนะครับ มาขึ้นข้อห้านะครับข้อห้านี้เป็นประโยชน์อย่างมากนะครับ เมื่อเราไว้ดินนะได้ไว้หญ้าที่หน้าดินนะครับที่ใต้โคนทุเรียนจะทำให้ความชื้นนะครับหลังจากเรารดน้ำทุเรียนแล้วเนี่ยจะทำให้ความชื้นอยู่ในดินได้ยาวนานขึ้นนะครับ ดิน เมื่อมีความชื้นยาวนานขึ้นต้นทุเรียนก็รู้สึกสดชื่นนะครับ สังเคราะห์อาหารได้นานขึ้นนะครับสามารถสู้แดดได้นานขึ้นนะครับเขาอาจจะยืดเวลานอนไปถึงบ่ายสองได้นะครับเพราะช่วงเวลาที่เขานอนเนี่ย ต้นทุเรียนจะไม่เจริญเติบโตนะครับ แต่หาก ดินมีความชื้นนะครับมีน้ำอยู่เขาจะสามารถสู้แดดได้นะครับแล้วเขาก็จะนอนช้าลงนะครับ เป็นส่งผลให้เขาสามารถโตได้เร็วนะครับโตได้เร็วขึ้นครับ ข้อห้านะครับ ข้อนี้เป็นเรื่องดีมากเลยนะครับข้อห้า จากกฎเรื่องพลังงานไม่มีวันสูญหายนะครับธาตุอาหารก็ไม่มีวันสูญหายเหมือนกันครับ กฎพลังงานเบื้องต้นเลยนะครับข้อหนึ่งเลยนะครับพลังงานไม่มีวันสูญหายนะครับธาตุอาหารก็ไม่สูญหายเหมือนกันต้นหญ้าที่กินธาตุอาหารต่างๆกินปุ๋ยกินอะไรต่างๆไปตรงนั้นนะครับ เขาก็ไปสะสมอยู่ที่ใบที่ลำต้นกินต่างๆนะครับ เมื่อเราตัด ต้นหญ้านะครับแล้วก็ทับถมไว้ตรงนั้นนะครับธาตุอาหารเหล่านั้นนะครับ ก็จะถูกย่อยสลายโดยจุลินทรีย์นะครับ จุลินทรีย์ก็จะย่อยสลาย หญ้าเหล่านั้นให้กลับมาเป็น ธาตุอาหารแล้วก็เป็นอ่า เป็นเป็นพืชซากพืชซากสัตว์นะครับเป็นอินทรีย์วัตถุ อีกรอบนึงนะครับ หญ้าก็ไม่ ปุ๋ยก็ไม่ได้สูญหายไปไหนนะครับ แล้วการตัดหญ้านี่เป็นเรื่องดีนะครับ ถ้าเกิดว่าเราตัดหญ้าโคนทุเรียนสังเกตว่าโคนต้นผมจะตัดหญ้านะครับตัดหญ้าให้โล่งเลย แต่ว่าบริเวณรอบๆก็จะมีหญ้าอยู่แต่ว่าผมไม่ได้ตัดถึงขนาดโล่งเตียนถอนจนโล่งจน จนดินแข็งหน้าดินแข็งนะครับ มันก็จะมีหญ้าบ้างประปรายนะครับผมก็แค่ตัดยอดมันทิ้งการตัดหญ้าบ่อยๆนะครับจะเป็นเรื่องดีนะครับดียังไงนะครับ การตัดหญ้าบ่อยๆนะครับจะทำให้หญ้า ที่มีความสูงนะครับต้นหญ้าต้นสูงๆเนี่ย ไม่สามารถขยายพันธุ์ได้นะครับ เนื่องจากเขาต้องใช้เวลานะครับแล้วเขาพอเขาโตขึ้นมาเราก็ตัดก่อนที่เขาจะมีดอก มี สืบพันธุ์ได้นะครับ โคนต้นทุเรียนจึงไม่ค่อยมี หญ้าต้นสูงๆนะครับหากเราตัดประจำ ก็จะมีหญ้าเตี้ยๆคุมดินนะครับ หญ้าเตี้ยๆนี้ เหมือนกันนะครับผลดีของเขาก็คือระบบรากเขาก็จะตื้นๆนะครับ ก็จะคุมอยู่หน้าดินตรงนั้นนะครับ ช่วยรักษาอุณหภูมิที่รากของทุเรียนด้วยนะครับเมื่อเราตัดหญ้าบ่อยๆนะครับหญ้าที่ขึ้นมันก็จะกลายเป็นหญ้าเตี้ยๆครับ อันนี้สภาพนี้มันอาจจะรกเกินไปหน่อยนะครับ เกินไปหน่อยมันหน้าฝนทำอะไรไม่ได้จริงๆครับตัดสามวันก็ ขึ้นมาเหมือนเดิม ข้อสี่ข้อข้อเจ็ดแล้วนะครับข้อเจ็ดข้อสุดท้ายแล้วครับ สามารถลดต้นทุน ในการทำสวนทุเรียนได้นะครับ อย่างที่รู้กันนะครับว่ายาฆ่าหญ้าทุกวันนี้ก็มีราคาค่อนข้างแพงนะครับ ดีๆหน่อยก็สี่ สี่ลิตรพันกว่าบาทนะครับ กว่าจะฉีดหมดสวนได้ห้าไร่สิบไร่นะครับก็ปาเข้าไป รวมถึงค่าแรงงานคนฉีดด้วยนะครับก็ไป เกือบเกือบหมื่นแล้วครับรวมทั้งปุ๋ยที่ใส่หลังตัดหญ้าด้วยก็ประมาณเกือบเกือบหมื่นแล้วครับ ประหยัดต้นทุนนะครับ ประหยัดต้นทุนในการทำสวนได้นะครับเพราะว่าเราไม่ต้องฉีดยาบ่อยๆใช้แรงหน่อยนะครับใช้เครื่องตัดหญ้านะครับ ผมใช้เครื่องตัดหญ้าเอ็นนะครับผมมีรีวิวไว้แล้วตัวที่ผมใช้เนาะลองเลื่อนลงมาดูครับ ตัดไมยราบนี้ใช้ได้นะครับเป็นเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าไอใช้ถ่านแบตเตอรี่เหมือนสว่านแหละครับ เหมือนแบตเตอรี่เหมือนสว่านแต่ว่าเป็นเส้นเอ็นปลอดภัยกับผมหน่อยแล้วก็ปลอดภัยต่อหัวสปริงเกอร์ท่อแล้วก็ลำต้นของทุเรียนนะครับ จบนะครับวันนี้เป็นคลิปสั้นๆเกี่ยวกับประโยชน์ของการไว้หญ้านะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังมาจนจบนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่ รับฟังและดูจนเป็นเพื่อนกันจนจบนะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ